ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะ มาฝากสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนานะคะ ก็คือทำนาหลังน้ำลดเนาะก็ จริงๆแล้ว นาหลังน้ำลดนี่ก็จะเกิดปัญหามากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนอย่างนี้เนาะแล้ว กลางคืนจะหนาวจัดเลยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 15-16 องศาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำค้างลงเยอะนะคะ แล้วก็พอสายๆเนี่ยจะอากาศร้อนนะคะ ร้อนมากเลยแดดแรงเนาะ แล้วก็แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรหมั่นตรวจแปลงกันนะคะหมั่นตรวจแปลงกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคน ข้าวงามเกินไปอย่างเงี้ยเนาะใบเป็นพวงอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อนะคะ เพราะว่า น้ำค้างจะเกาะอยู่จนนานนะคะ ก็จะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ว่าจะมารุมเราในแปลงข้าวเรานะคะ หรือบางแปลงอาจจะ ใส่ปุ๋ย หนักไปทางพวกไนโตรเจนมากเกินไปอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ต้นข้าวอ่อนนะคะ ถ้าต้นข้าวอ่อนแล้วก็จะทำให้เกิดโรคได้ง่ายนะคะ ทั้งโรคบัวนะคะหนอนกอแล้วก็ อะไรอะพวกเชื้อราต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากนะคะหมั่นตรวจแปลงนะคะหมั่นตรวจแปลงกัน หมั่นตรวจแปลงเดินคอยดูคอยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมีสาระดีๆมาฝาก นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนิสาชาแนลด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่อง YouTube นะคะ ก็จะนำ สาระดีๆ และความรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนำไปฝากไว้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ